ค่ะ ก็เป็นคุณนายเงินถุงเงินถัง รวยมากอะ ดูจากการแต่งตัวสิ อยู่บ้านนะเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร ก็เลยมาปล่อยเก็บดอกดอกดอก ไม่แพงนะร้อยละสามล้าน เบาๆ ชื่อจิ๋ม เป็นตุ๊ด ไม่ใช่อะไรเพิ่งไปผ่าฟันคุดมาแกเกตปะแล้วหมอไม่เข้าใจเว้ยได้ยินเป็นฟันตุดหมอถอนฟันหมดปาก ไม่มีฟัน ไป ฟันหมดปากแล้วเป็นตุ๊ดด้วยประเด็น ก็เลยว่าต้องหาเงินเนี่ยไปทำฟันปลอมเฮ้ย สวัสดีค่ะคุณนายจะมาขอยืมเงินไปทำฟันปลอมนะคะ <laughs> แล้วเอาหลักฐานมาด้วยหรือเปล่าเราต้องใช้อะไรบ้างเหรอคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านสมุดบัญชีเงินฝากสูติบัตรใบมอบอำนาจใบขับขี่ใบรอบอใบเกรดเอกสารเกณฑ์ทหารโฉนดที่ดินบัตรคิว